ต้มอึ่งจ้ะ ต้มอึ่ง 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 ปอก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  อึ่งพี่บ้าพี่บอหยังฝนตกยามใดมีออกยามนั้น ไปบ้านได้มาโลหนึ่งพี่น้อง มาต้มใส่ขี้เรียบร้อย ต้มให้มันเปื่อยๆ ต้มเองกินเองนี่ล่ะ แซ่บเอง โอ้ ปะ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  เดี๋ยวให้มันเปื่อยๆ แล้วเราสิมาปรุงรสเด้อจ้ะ ปรุงรส ปรุงรส ตามใจฉัน ส้มๆ เค็มๆ แซ่บๆ โอ้ย คำว่าส้มๆ เค็มๆ นี่มันสิแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง มันบ่น่าแซ่บนะเนาะ เอารสนัวๆ รสนัวๆ นี่ ต้มอึ่งบ้านเฮา ต้มอึ่งใส่ใบบักขามอ่อน ใบบักขามก็เริ่มสิเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราสิมาปรุงรสกันจ้า ปรุงรสก็บ่มีหยังหลาย ปลาก็เป็นตาส้มให้พี่น้องเอ้ย อยู่ในนี้ก็มีแต่ยายชูกับรสดี ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใบบักขามเปื่อยแล้ว ปรุงรสแล้ว อยู่ในนี้ก็มี เฮาใส่เกลือแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็เลยจะต้องชิมเบิ่งก่อน ถ้าเกิดมันเค็ม เพราะว่าเฮาใส่เกลือแล้ว เฮาจะเพิ่งใส่น้ำปลา ชั่ว อร่อยเวอร์เลยอะ โอเคแล้ว มันสิออกส้มๆ หน่อยๆ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว อร่อยเวอร์แล้ว อร่อยเวอร์แล้ว ฝีมือเจ้าของเองบ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามคลิปนะเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ